สำหรับตอนที่ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องของผลเฉลยของสมการความสัมพันธ์เวียนเกิดค่ะ เรามาดูกันต่อนะคะ การหาผลเฉลยของความสัมพันธ์เวียนเกิดนะคะ ซึ่งจะสามารถทำได้หลายวิธีเลยนะคะ โดยที่เราสามารถเริ่มต้นจากการหาผลเฉลยแบบวิธีง่ายๆเลย เราเรียกว่าวิธีทำซ้ำค่ะ iteration approach นะคะ ซึ่งทำได้โดยการแทนค่าพจน์ที่ n-1 นะคะ ซึ่งเราเรียกว่า an-1 เนี่ยค่ะ เพื่อจะหาพจน์ที่ an นะคะ แล้วก็แทนค่าพจน์ที่ an-2 เพื่อหาพจน์ที่ an-1 คือทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงพจน์ที่เป็นเงื่อนไขเริ่มต้นนะคะ หรือ a0 หรือ a1 ตามที่โจทย์กำหนดนั่นเองค่ะนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างว่าทำยังไงนะคะ จากโจทย์นี้นะคะ เขาให้เราหาผลเฉลยนะคะ ของความสัมพันธ์เวียนเกิด an เท่ากับ an-1 บวก2นะคะ ซึ่งโจทย์ให้ a0 คือค่าเริ่มต้นเท่ากับ 3 เอาไว้ แล้วบอกว่าให้ใช้วิธีทำซ้ำค่ะนะคะ ทีนี้จากสมการความสัมพันธ์เวียนเกิดตรงนี้นะคะ ถ้าเราใช้วิธีทำซ้ำเพื่อหาผลเฉลย เราลองสังเกตดูนะคะว่า an เท่ากับ an-1 บวก2ใช่ไหมคะ พจน์ก่อนหน้านั้นบวก 2 เราก็มาดูว่าไอตัว an-1 เนี่ยค่ะ เราจะกระจายได้อย่างไรนะคะ เราก็แทน an-1 ด้วยพจน์ก่อนหน้านั้นบวก 2 ซึ่งก็คือ an-2 บวก2นั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะมีบวก 2 ของเดิมตามลงมาด้วย ถูกไหมคะ step ถัดมาเราก็ต้องแทนไปเรื่อยๆค่ะ แทน an-2 ด้วยพจน์ก่อนหน้านั้น ซึ่งก็จะเป็น an-3 บวก2นะคะ เดิมมีบวก 2 ต่ออีก 2 ทีใช่ไหมคะ อันนี้เราก็บวก 2 อีก 2 ที สังเกตไหมคะว่า an-3 3 ใช่ไหมคะ แล้วเราจะบวก 3 อีก 3 ครั้ง ฉะนั้นพอเรามองออกแล้วว่า step เนี่ยเราจะทำไปเรื่อยจนถึง an ลบ n นั่นคือเราก็จะบวก 2 อีกเป็นจำนวน n ครั้งค่ะ ซึ่ง 2 บวกกัน n ครั้งจะได้ 2n ใช่ไหมคะ แล้ว an ลบ n คือ a0 ฉะนั้นสมการเนี้ยค่ะ a0 n เท่ากับ a0 บวก 2n เนี่ยค่ะ เราก็ลองมาแทนค่าเพราะโจทย์ให้ a0 มาใช่ไหมคะว่า a0 คือ 3 ฉะนั้นพอเราแทนค่าไปในสมการเนี่ยผลเฉลยก็คือ an เท่ากับ3บวก 2n ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เราลองแทนโดยใช้วิธีทำซ้ำดูนะคะ เราลองไปฝึกทำโจทย์ในเอกสารการสอนเพิ่มเติมนะคะ จะมีโจทย์หลากหลายรูปแบบให้เห็น เพื่อจะได้ฝึกทำและให้ชำนาญมากขึ้นค่ะนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกสักโจทย์หนึ่งว่ารูปแบบของคำถามที่เปลี่ยนไปนะคะว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่เขาให้เราหาว่าลำดับ an ต่อไปนี้ค่ะนะคะ ในข้อ 1 กับข้อ 2 ตรงนี้ค่ะนะคะ ว่าลำดับ 2 ลำดับนี้เป็นผลเฉลยของสมการความสัมพันธ์เวียนเกิดที่ให้มานี้หรือเปล่านะคะ เขาให้สมการความสัมพันธ์เวียนเกิดก็คือ an เท่ากับ 8a n ลบ1ลบกับ 16 a n ลบ2หรือเปล่านะคะ ทีนี้เขาให้อย่างถ้าเป็นกรณีที่ 1 ใช่ไหมคะเขาให้ an เท่ากับ 2 มา เรารู้ว่า an เท่ากับ 0 โทษทีค่ะ เขาให้ an เท่ากับ 0 มา ฉะนั้น an ลบ1กับ an ลบ2ก็คือ 0 ถูกไหมคะ an ใด ๆ คือ 0 นะคะ ฉะนั้นพอเราแทนเข้าไปก็จะได้ an เท่ากับ 0 นะคะ เมื่อเราแทน an ลบ1กับ an ลบ2ด้วย 0 ฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ แปลว่า an เท่ากับ 0 เนี่ยเป็นผลเฉลยของสมการความสัมพันธ์เวียนเกิดนี้ แต่ถ้าเป็นโจทย์กรณีที่ 2 ให้ an เท่ากับ 3 มา ใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอเราแทนด้วย an ลบ1ด้วย 3 แทน an ลบ2ด้วย 3 an จากโจทย์หรือจากสมการนะคะ ก็จะเป็น8คูณ3ลบกับ 16คูณ3ได้ออกมาเป็นลบ24 ซึ่งไม่เท่ากับ 3 ถูกไหมคะ พอไม่เท่าเนี่ยแปลว่า an เท่ากับ3อะค่ะ ไม่เป็นผลเฉลยของสมการความสัมพันธ์เวียนเกิดนี้ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นโจทย์อีกรูปแบบหนึ่งซึ่งสามารถถามได้ค่ะ แล้วก็มีวิธีการหาคำตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นผลเฉลยของความสัมพันธ์เวียนเกิดได้แบบนี้นะคะ ลองไปฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมนะคะ เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะนะคะ นอกจากวิธีทำซ้ำแล้วนะคะ ก็จะมีการหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดในรูปแบบที่เป็นเชิงเส้นเอกพันธ์และไม่เอกพันธ์นะคะ เรามาดูบทนิยามนะคะสำหรับแบบเอกพันธ์ก่อนนะคะ บทนิยามเนี่ยเขาจะให้ k เนี่ยนะคะเป็นสมาชิกของ n ซึ่งเป็นจำนวนนับนะคะ ก็จะมี c1 c2 c3 จนถึง ck ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งเป็นสมาชิกของ r ซึ่งเป็นจำนวนจริงนะคะ โดยที่ ck เนี่ยไม่เท่ากับ0นะคะ แล้วก็ fn นะคะเป็นฟังก์ชันจาก f เป็นฟังก์ชันจาก n ไป r นะคะ ก็คือจากจำนวนนับไปจำนวนจริงใดๆนะคะ เราได้ความสัมพันธ์เวียนเกิดในรูปแบบนี้นะคะ ในสมการที่1นะคะ สังเกตว่ามีบวก fn ข้างหลังด้วยนะคะ เราเรียกสมการนี้ว่าเป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นค่ะนะคะ เป็น linear recurrent equation นะคะ อันดับ k นะคะ ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นค่าคงตัว แล้วก็ในกรณีที่ fn เท่ากับ 0 คือพจน์หลังไม่มี เราจะเรียกสมการที่เหลือในสมการที่2เนี่ยว่าเป็นสมการเอกพันธ์ ฉะนั้นแปลว่าสมการที่ 1 ที่มี fn ด้วยอะค่ะ เป็นสมการเชิงเส้นแบบไม่เอกพันธ์นะคะ ถ้าเราสังเกตว่าถ้ามีฟังก์ชันบวกไปด้วยก็คือแบบไม่เอกพันธ์นะคะ ฉะนั้นตรงนี้ค่ะ ข้อสังเกตตรงนี้ก็คือ หากเราจะมีการพิจารณาว่าสมการเวียนเกิดเชิงเส้นนี้เป็นเอกพันธ์หรือเป็นแบบไม่เอกพันธ์ เราสามารถสังเกตจากค่า fn ได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็ในสมการนั้นเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีการพิจารณาว่าสมการนี้เป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นหรือเปล่า เราก็สังเกตได้จากดีกรีหรือกำลังของพจน์ an ลบ1ก็ได้นะคะ อย่างเช่นนะคะ สมการแรกนะคะ an เท่ากับ 2 an ลบ1ลบกับ 5 an ลบ2แบบนี้เป็นสมการเวียนเกิดแบบเชิงเส้นเอกพันธ์นะคะ แต่ถ้ามีอันที่2นะคะ an เท่ากับ 3 an ลบ1บวก5ตรงนี้จะเป็นเวียนเกิดเชิงเส้นแบบไม่เอกพันธ์ เพราะว่ามีฟังก์ชันด้วยถูกไหมคะ มีบวก 5 มาด้วย นะคะบวก 5 ตัวนี้ fn คือ 5 แปลว่าเป็นแบบไม่เอกพันธ์แต่ถ้าเป็นแบบที่ 3 นะคะ an เท่ากับ a กำลัง 3 n ลบ1นะคะ an ลบ1ยกกำลัง 3 นั่นเองนะคะบวกกับ 2 an ลบ2แบบนี้สังเกตว่าเป็นไงคะไม่เป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นด้วยเพราะว่าดีกรีตรงนี้ค่ะดีกรีของพจน์ an ลบ1ไม่เท่ากับ1นะคะเพราะเป็นยกกำลัง 3 อยู่ถูกไหมคะโจทย์แบบนี้บางครั้งก็มีถามเหมือนกันลองพิจารณาโดยที่ไม่เกี่ยวกับการคำนวณเลยนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาต้องรู้จักกฎก่อนว่าเราจะดูจากตรงไหนนะที่จะดูว่าเป็นเวียนเกิดไหมนะคะเชิงเส้นไหมนะคะดูดีกรีแล้วถ้าเป็นเวียนเกิดเชิงเส้นเนี่ยดูแบบเป็นเอกพันธ์หรือไม่เอกพันธ์ดูจากฟังก์ชันค่ะ นะคะง่ายๆแค่นี้เองนะคะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะคะเพื่อจะไปลองทำตัวอย่างดูก่อนหน้านั้นเราก็ต้องรู้นิยามก่อนนะคะของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นตรงนี้นะคะเราก็จะเรียกสมการนี้นะคะเป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นอันดับ k ค่ะนะคะเมื่อเรามี an เขียนด้วยพจน์ก่อนหน้าถึงตัวที่ n ลบ k นะคะก็จะมีลักษณะตรงนี้ให้ดูนะคะว่า เราจะมาลองดูว่าอันดับ k เนี่ยดูยังไงนะคะอย่างเช่นถ้ามี สมการนะคะ an เท่ากับ 3 an ลบ1นะคะบวกกับ 5 an ลบ2นะคะตรงนี้ค่ะเราดูว่าเป็นสมการเวียนเกิดเชิงเส้นอันดับเท่าไหร่คะ อันดับ 2 ใช่ไหมคะดูจาก n ลบ k ก็คือ n ลบ2 k เป็น 2 นั่นเองค่ะนะคะจากบรรทัดที่ 2 นะคะ an เท่ากับ an ลบ1บวก3 an ลบ3อันนี้ก็จะเป็นอันดับ 3 ค่ะนะคะถ้าบอกว่า an เท่ากับ an ลบ5ตรงนี้ก็คืออันดับ 5 ใช่ไหมคะหรืออันสุดท้ายนะคะ an ลบ4บวก n กำลัง2สังเกตอันนี้นิดนึงอันนี้มีบวก n กำลัง2แปลว่ามีฟังก์ชันใช่ไหมคะถ้ามีฟังก์ชันคืออันนี้เป็นเวียนเกิดเชิงเส้นแบบไม่เอกพันธ์ค่ะแล้วถามอันดับก็คืออันดับ 4 เพราะว่าเป็น n ลบ4ค่ะสังเกตแบบนี้ก็ไม่ยากนะคะถ้าโจทย์ที่ยังไม่ต้องคำนวณเรารู้แค่ทฤษฎีเราก็ตอบได้นะคะอ่ะถึงเวลามาดูโจทย์กันนะคะเราลองหาสมการนะคะโจทย์อันนี้จะเป็นให้เราหาผลเฉลยนะคะของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นแล้วก็สมมุติให้ an เท่ากับ r ยกกำลัง n นะคะคือผลเฉลยของสมการเวียนเกิดนะคะเราให้สมการเวียนเกิดอันนี้มานะคะเราให้ r เป็นค่าคงตัวใช่ไหมคะถ้าเราแทน r ลงไปในสมการเนี่ยก็จะเป็น r ยกกำลัง n เท่ากับตามนี้เลยแล้วถ้าเราหารทั้งสองข้างของสมการด้วย r ยกกำลัง n ลบ k เราจะได้สมการที่ 2 มานะคะก็คือ r ยกกำลัง k ลบ c1 r ยกกำลัง k ลบ1ลบ c2 r ยกกำลัง k ลบ2ลบไปเรื่อยๆถึง ck เท่ากับ 0 สมการที่ 2 อันนี้ค่ะนะคะเราเรียกว่าสมการลักษณะเฉพาะค่ะนะคะหรือ characteristic equation บางครั้งโจทย์ก็ให้เราแค่มองหาสมการลักษณะเฉพาะก็พอนะคะฉะนั้นลองดูว่าเราจะหาสมการตรงนี้ได้อย่างไร แล้วจากสมการลักษณะเฉพาะเนี่ยค่ะถ้า r เป็นรากของสมการนะคะมี k รากโดยที่เราไม่จำเป็นต้องรากเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องแตกต่างกันทั้งหมดก็ได้นะคะอาจจะซ้ำกันบ้างบางตัวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนก็ได้เราจะเรียกรากของสมการนี้ว่ารากลักษณะเฉพาะนะคะพอเรารู้ว่าเราได้ค่า r มาเนี่ย r เรียกว่ารากลักษณะเฉพาะแต่การหาตรงนี้ค่ะมันก็จะมี2กรณีใช่ไหมคะว่าจะเป็นรากลักษณะเฉพาะที่ต่างกันหมดเลยหรือรากลักษณะเฉพาะที่มีบางตัวซ้ำกันนะคะซึ่งเนื่องจากว่ารายละเอียดและตัวอย่างหลายรูปแบบมากเลยขอยกตัวอย่างเพียงแค่กรณีที่เป็นรากลักษณะเฉพาะที่ต่างกันหมดนะคะแล้วเราลองดูตัวอย่างค่ะนะคะอันนี้ให้เราหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดนะคะ an เท่ากับ -3 an -1 นะคะเมื่อ a 0เท่ากับ2นะคะจากสมการเนี่ยเราแทนค่า an เท่ากับ r ยกกำลัง n เราจะได้สมการลักษณะเฉพาะตรงนี้มานะคะพอเราหารทั้งสองข้างเราจะได้ค่า r มา1ค่าค่ะคือ-3นะคะทีนี้เราได้สมการลักษณะเฉพาะก็คือ r บวก3เท่ากับ0ที่มีรากลักษณะเฉพาะค่าหนึ่งนะคะก็คือ r เท่ากับ-3นั่นเองนะคะจากตรงนี้นะคะเราก็มาดูต่อว่าพอเราได้ตรงนี้มาปุ๊บเราก็มาดูสมการที่เป็นผลเฉลยทั่วไปตามบทนิยามที่ให้มานะคะแล้วเราก็มาแทนค่าหาแก้สมการนะคะได้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะคะทำตาม step นะคะเราก็จะได้ an เท่ากับ2คูณกับ-3ยกกำลัง n นะคะเราลองไปฝึกทำโจทย์เยอะๆหลายรูปแบบดูนะคะแล้วก็กรณีแบบที่เป็นรากซ้ำด้วยนะคะขอไปสรุปให้นิดนึงนะคะว่าเวลาที่เราจะหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดเนี่ยนะคะสรุปได้4ขั้นตอนหลักๆนะคะก็คือหาสมการลักษณะเฉพาะนะคะแล้วเราก็แก้สมการหาค่ารากลักษณะเฉพาะมานะคะดูว่ารากเป็นแบบมีค่าต่างกันหมดไหมหรือซ้ำกันบางตัวจากนั้นเราก็ไปหาผลเฉลยทั่วไปของสมการเวียนเกิดนะคะโดยที่แทนค่าลักษณะเฉพาะที่คำนวณได้ในสมการแล้วก็ไปหาสัมประสิทธิ์ของแต่ละพจน์ในสมการผลเฉลยทั่วไปนะคะจากนั้นก็หาผลเฉลยของสมการเวียนเกิดได้โดยการแทนค่าสัมประสิทธิ์ที่ได้มานะคะ4 step ตามนี้แล้วฝึกทำโจทย์เยอะๆค่ะนะคะอีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการหาผลเฉลยสมการเวียนเกิดเชิงเส้นที่ไม่เอกพันธ์ตรงนี้ค่ะจะทำต่อจากเมื่อกี้นิดนึงนะคะโดยที่วิธีการหาก็คือจะมีการแก้สมการนะคะหาด้วยส่วนประกอบของ2ส่วนก็คือส่วนของเอกพันธ์ที่ทำในเรื่องเมื่อกี้แล้วก็เพิ่มในส่วนเฉพาะขึ้นมาฉะนั้นเราจะมีการทำ3ขั้นตอนนะคะขั้นแรกคือหาผลเฉลยเอกพันธ์ก่อนขั้นที่2หาผลเฉลยเฉพาะแล้วเราก็จะได้ผลเฉลยของสมการเวียนเกิดในรูปของ an ที่เป็นของan ส่วนที่เป็น homogeneous หรือส่วนเอกพันธ์บวกกับส่วนที่เป็น AP นะคะในส่วนของเฉพาะค่ะ particular นะคะตัวอย่างนะคะก็ลองมาดูว่าหาผลเฉลยของสมการเวียนเกิด an เท่ากับ2 an ลบ1บวก5แล้วให้ค่าเริ่มต้นมา1ค่าคือ a 0เท่ากับ1นะคะจากตรงนี้ก็ทำขั้นตอนแรกก่อนพิจารณาส่วนเอกพันธ์ก่อนนะคะจากส่วนเอกพันธ์เนี่ยเราจะได้ผลเฉลยทั่วไปของสมการเวียนเกิดเชิงเส้นเอกพันธ์ในส่วนของ ANH นะคะก็คือเท่ากับ 2 ยก a1 2 ยกกำลัง n นะคะตาม step นะคะจากนั้นเราก็มาดูว่าในส่วนที่2นะคะขั้นที่ 2 ก็พิจารณาส่วนเฉพาะนะคะส่วนเฉพาะเราจะได้ค่า an ในส่วนของ p เนี่ยเป็นลบ5ใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยเราก็มาดูขั้นที่ 3 ก็คือหาผลเฉลยนะคะก็คือเอาส่วนของ homogeneous บวก particular มานะคะก็คือเอา a1 2 ยกกำลัง n ลบ5นะคะมาบวกกันปุ๊บเนี่ยเราก็ดูว่าไอตัว a1 เนี่ยค่ะเราแก้สมการมาปุ๊บ a1 ได้ 6 ใช่ไหมคะแทนลงไปเลยเราจะได้ผลเฉลยค่ะเรียบร้อยนะคะซึ่งก็คือ an เท่ากับ 6 คูณกับ 2 ยกกำลัง n ลบ5ตรงนี้ค่ะคงจะต้องฝึกทำโจทย์บ่อยๆนะคะเพียงแต่ว่าในลักษณะของการหาผลเฉลยสมการเวียนเกิดเชิงเส้นแบบไม่เอกพันธ์เนี่ยนะคะจะมีประกอบด้วย 3 ขั้นตอนนะคะต้องลองฝึกทำโจทย์บ่อยๆแล้วเราจะชำนาญขึ้นค่ะนะคะก็หวังว่าการทบทวนเนื้อหาโดยสรุปแล้วก็ทำโจทย์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะน่าจะเกิดไอเดียให้พวกเราได้ไปอ่านหนังสือในเอกสารการสอนได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ